ค่ะ ก็พอเข้ามาแล้วนะคะ จะเจอหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ friendly มาก clean clean นะคะ เข้าใจง่ายๆนะคะ ไม่ได้มี
อืม
เมนูอะไรที่มันเยอะแยะลายตาจนงงว่าต้องเลยไปเริ่มต้นตรงไหนนะคะ ก็อันนี้เนี่ยหน้า dashboard อะ
ใช่ มัน minimal มาก แบบ
ใช่ มันมินิ
อืม
minimal จนงง
มอลใช้ง่าย อ้าว <laughs> ค่ะก็
<chuckles> คือเมื่อกี้ เอา เอา เอางี้ เอางี้ ฟัง ฟังผมนะ เมื่อกี้เราบอกว่ามีสินค้าอยู่ประมาณ หกสิบสามล้านชิ้น
อืม
อ๋อ
อา หกสิบสาม
ค่ะ
ล้านชิ้น พอเข้ามาวับ เอ๊ะ
มันไปอยู่ตรงไหน
ไหนคืออยู่ตรงไหนใช่
<chuckles>
อา <chuckles> ต้องพาไปดูแล้วล่ะครับอืม
อื
ได้ได้ค่ะ
อ ๆ ๆ
ถ้าโชว์ทั้งหมดนี้ก็น่าจะงงหนักกว่าเดิมเลยนะคะ ว่าละลาน
ใช่ๆ
อือๆ ๆ
ละลานตามากค่ะ
เออ
ก็เดี๋ยวพาไปอธิบายรายละเอียดแต่ละส่วนก่อนละกันนะคะ ก็พอเข้ามาแล้วเนี่ย
ครับ
เอ่อ หน้าแรกหน้า dashboard นะคะ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีการประกาศนะคะว่า เอ่อ มีข่าวสารอะไรที่อัปเดตให้กับตัว เอ่อ publisher บ้างนะคะ เราก็จะมีแบบข่าวอัปเดต มีกิจกรรมต่างๆ มีคู่มือ เอ่อ ในการที่จะหาความรู้เพิ่มเติมสำหรับคนที่เข้ามาแล้วงงว่าจะเริ่มตรงไหนนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูคู่มือตรงนี้ได้นะคะ
อือฮึ
หรือกด help ตรงนี้ก็ได้นะคะ ก็จะมีคู่มือการใช้งานเพิ่มเติมตรงนี้ ให้เข้าไปอ่านได้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะคะ อันนี้
ครับ
อืม
อืม
นะคะ ก็ เอ่อ ด้านล่างนะคะ เอ่อ เอาตรงนี้ก่อนละกัน ภาพรวมเดือนปัจจุบันนะคะ ก็จะบอกว่าเดือน ณ เดือนปัจจุบันเนี่ย มียอดคลิกเท่าไหร่นะคะ มีออเดอร์เกิดขึ้นไหมนะคะ
อือฮึ
มี เอ่อ estimate revenue เท่าไหร่นะคะ ที่เป็นแบบ ซี พี ซี นะคะ ซี พี ซี ก็คือคลิกนะคะ แล้วก็ revenue แบบ commission นะคะ ก็จะบอกในหน้าแรก
ครับ
อันนี้ก็เป็นแบบเหมือนภาพรวมให้เห็นเลยนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ เราก็จะมีร้านค้าแนะนำนะคะ ก็จะเป็นร้านค้าที่ เอ่อ คนนิยมนะคะ ใช้นิยม Gen Link มากที่สุดนะคะ เพราะว่าการที่เราจะเอาร้านค้า สามพันห้าร้อย ร้านค้ามารวมในหน้าเดียวกันก็
อืม
อาจจะ อาจจะมึน มึน publisher มึนนิดนึง แล้วก็จะแนะนำนะคะ
ครับ
ว่า เออ มี มีร้านค้าแบบเนี้ยแนะนำมานะ เป็นรูปแบบโมเดลอะไรนะคะ ก็คือสามารถกดเข้าไปดูได้นะคะ ว่ามีสินค้าอะไรบ้าง อย่างเช่นตอนนี้ร้านค้า พี ซี Home ไทยนะคะ เขาก็มี เอ่อ แคมเปญแจกฟรีหน้ากากอนามัย เออ เป็นเป็นแคมเปญที่
อืม
ที่ตอนนี้คนกำลังนิยมมากๆนะคะ ตอนนี้ออเดอร์ก็คือเกือบจะหมื่นออเดอร์แล้วนะคะ ก็อันนี้นะค่าส่งคือเสียแค่ค่าส่งอย่างเดียว หนึ่ง บาท ได้หน้ากากอนามัย สิบ ชิ้น ก็คือดีทั้ง customer ด้วยที่เขาได้รับประโยชน์ดีๆจากตรงนี้นะคะ
อือฮึ
ในช่วงสถานการณ์วิกฤตโควิด สิบเก้า นะคะ แล้วฝั่ง เอ่อ ฝั่ง เอ่อ publisher เนี่ย เขาก็ได้ค่า commission ด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยถ้าเกิดออเดอร์
อืม
publisher publisher ได้ออเดอร์ ยี่สิบ บาทต่อออเดอร์เลยนะคะ ถือว่าเยอะมาก เพราะว่าอันนี้มันเป็นตัวสินค้าที่ได้ซื้อง่ายอะค่ะพี่เกียรติ แบบแค่คนในบ้านเนี่ยเราสามารถซื้อให้คนทั้งบ้านได้แล้ว
อือฮึ
แล้วแบบสมมติในบ้านมี ห้า คน ก็คือแค่ ห้า บาทได้ ห้าสิบ ชิ้น เลยนะคะ เรา Publisher ก็ได้ไปเลย
โอ้
ยี่สิบคูณห้า
ก็คือจ่าย จ่ายแค่ค่าส่ง
ใช่ จ่ายไปเลยร้อยหนึ่ง
อ๋อ
ใช่จ่ายแค่ค่าส่งอย่างเดียวค่ะ
อืม
อันนี้ก็คือเป็นแคมเปญที่เราแนะนำ
อาๆ
เราก็เลยจะเอามาขึ้นอยู่หน้าแรกนะคะ
อา ครับครับ
แล้วก็ ในส่วนอื่นๆ นอกจากนี้เราก็มีแคมเปญประกันเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้มี
อืม
ประกันโควิดนะคะ ประกันแพ้วัคซีนอะไรเงี้ย ก็ publisher ก็สามารถเลือกไปไปทำคอนเทนต์ณตอนนี้ที่มัน relate กับช่วงสถานการณ์ตอนนี้ได้นะคะ
อืม อือฮึ
ก็เราก็จะสามารถดูได้ว่าอันนี้มันเป็น
ครับ
cat แบบไหนนะคะ merchant ชื่อร้านค้าอะไรนะคะ type
อืม อืม
อือฮึ
แบบไหนเป็น commission ไหมหรือว่าเป็น ซี พี ซี เราก็จะขึ้นบอกนะคะ แล้วก็
ครับ
ราคาต่อแพ็กเกจเท่าไหร่นะคะ ก็จะขึ้นบอกเลย วิธีคิดง่ายๆก็คือ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อราคาแพ็กเกจประกันเนี่ยค่ะ ในในรูปแบบของ commission ก็จะเป็นแบบนี้
อ๋อโอเค ในในหมวดของประกันเนาะ อา โอเคครับ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นร้านค้าอื่นๆนะคะ ที่ที่เราแนะนำนะคะ ก็สามารถเลือกดูได้เลยค่ะ เลื่อนลงมาด้านล่างก็จะเป็นสินค้าแนะนำนะคะ แล้วก็จะแนะนำว่าตอนนี้มีสินค้าอะไรที่น่าเล่นบ้างนะคะ ก็เราก็จะโชว์ให้ดูเลย แล้วก็สามารถกด get link ทันทีได้เลยนะคะ อันนี้
อือฮึ
แนะนำค่ะ พอกดปุ๊บนะคะ เราก็กดเลือกนะคะว่าเราจะเอาไปโปรโมทในช่องทางไหนนะคะ Facebook ไหม Twitter หรือว่า Twitch หรือว่าเป็นเว็บ หรือว่าเราจะกำหนดเองก็ได้เหมือนกันนะคะ
อือฮึ อันนี้มันต่างกันยังไงครับ
อ่ายก
แต่ แต่ แต่ละแบบ ทำไมต้องเลือก
เออมันจะเป็นการแท็ก
ก๊อบปี้ไปตรง ๆเลยได้ไหมครับ?
อืมอ๋อได้ได้ค่ะ คือจริงๆแล้วอ่ะเอ่อตัว tagging นี้อะค่ะ มันจะเป็นประโยชน์เวลาเราอยากรู้ว่าสินค้าที่เราเอาไปโปรโมทอะค่ะ มัน
อืม
เอ่อเกิด traffic เกิด performance ผ่านช่องทางอะไรอะค่ะ
อือฮึ
เวลาเราดูหลังบ้านให้ทีมงานดูเนี่ย
อือฮึ ครับ
เราก็จะรู้แล้ว อ๋อ สินค้าตัวนี้โปรโมทผ่าน Facebook เอ่อ Facebook ดีนะ
อือฮึ
อะไรเงี้ย เราก็จะแนะนำให้
อืมอืม
อืม
ให้ publisher เอาไปเอาไป
ครับ
optimize ต่อพัฒนาคอนเทนต์ตัวเองให้ดีขึ้นค่ะ
อืม
อืมครับ
ส่วน campaign name เนี่ยเราก็กรอกได้เลยตามความเข้าใจของตัวเองนะคะว่าเราจะกรอกอะไรเรา
ๆ
copy ตรงนี้ชื่อนี้มาแปะก็ได้เหมือนกันค่ะสมมติว่าขอ
อือฮึ
test นะคะ สมมติพิมพ์ว่า test นะคะ แล้วก็กด
ครับ
generate ปุ๊บค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ นี่เลย นี่คือลิงก์ affiliate
อือฮึ อือฮึ
copy เสร็จแล้วก็ไปโปรโมตตาม
อืม
Facebook ตัวเองได้เลยแบบเออตอนนี้มีรองรองเท้าลำลองผู้ชายฟิล่านะเออแบบมาซื้อ
อือฮึ
อืม
กันสิทุกคนอะไรเงี้ยแปะลิงก์ปุ๊บพอกดพอเกิดการคลิกเกิดออเดอร์ปุ๊บเรารอรับเงิน
อืม
อืมอืม
ง่ายๆง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะแป๊บเดียวเลย แล้วก็แบบเราเราเราถ้าเกิดเรายังไม่รู้ว่าเราจะโปรโมทอะไรเรามาดูไอเดียในนี้ก็ได้ค่ะแบบกด
อืม
get link ได้เลย
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เพิ่มเติมถ้าสำหรับคนที่แบบเออมีเวลาว่างๆแล้วก็อยากอยากหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้ามาดูบทความ ในนี้ได้นะคะ แล้วก็จะมีอัปเดตว่าเออเมนูเมนู overall report เออจะอัปเดตวันไหนบ้างอะไรเงี้ยเราก็จะมาแจ้งให้ทุกคนได้ทราบนะคะว่ารอบการจ่ายเงินเป็นยังไง
อือฮึ ครับ
หรือว่า trick สั้นๆ trick การทำคอนเทนต์อะไรเงี้ยเราก็จะมีการอัปเดตในนี้ให้ให้ publisher สามารถเข้าไปหาความรู้เพิ่มเติมได้ค่ะ
อือฮึ
อันนี้จะเป็นหน้าแรกอันนี้คือหน้าจริงๆหน้าเดียวก็จะบอกความรู้อะไรอัปเดตได้หมดเลยนะคะ
ครับ ๆ
ต่อไปมาในหน้า
อือฮึครับ
Link Generator นะคะ หน้านี้อาจจะว่างๆนิดนึง
อือฮึ ครับ
ตัว Link Generator เนี่ยก็คือเราสามารถที่จะค้นหาด้วย สอง วิธีนะคะ วิธีแรกคือค้นหาด้วยชื่อสินค้าค่ะ
อือฮึ
วิธีที่สองก็คือเราสามารถไป copy ยู อาร์ แอล สินค้าของร้านค้านั้นๆ มาใส่ในนี้ได้เลย อย่างเช่นสมมติว่าคุณคุณกำลังดูเอ่อกำลังช้อปปิ้งในเว็บไซต์
อือฮึ
Shopee อยู่ แล้วเราอยากเอาสินค้าตัวเนี้ยไปโปรโมตต่อ
ครับ
แล้วก็ไป Copy สินค้าในหน้า Shopee เนี่ยมาวางในนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าเราจะ search ด้วยด้วย
อืม
keyword ก็ได้เหมือนกัน อันนี้เดี๋ยวยกตัวอย่าง keyword
ครับ ลองดูทีวีครับทีวี ทีวี
ทีวีอ่ะ
สมาร์ตทีวี
ทีวี นี่นี่ค่ะขึ้นละเดี๋ยวขอ search อีกรอบนึง
น่าจะใช้ชื่อภาษาอังกฤษอะ <chuckles>
อาๆ
<laughs> โอเคโอเคขึ้นเหมือนกัน
อือ
เราเลยเอาภาษาอังกฤษก็ได้อ่ะ
อืม อืม น่าจะเห็นรุ่นเยอะกว่า เพราะเรามาจากชื่อ
รอสักครู่นะคะ อันนี้เป็นระบบน่าจะเป็นเน็ตที่บ้านตัว
ครับ
อืม
เองเนี่ย
ครับ <chuckles>
<laughs> ทีวีอ่ะพอพอขึ้นที่พอกดทีวีปุ๊บมันก็จะขึ้นมาให้เลือกดูเลยนะคะว่าเอายี่ห้ออะไรนะคะ
อะฮะ
เอา
อืม
ครับ
ร้านค้าไหนนะคะ หรือเป็น type ไหนราคาเท่าไหร่นะคะ
อืม
มีส่วนลดหรือเปล่านะคะ โดยเราสามารถมาซอสแบรนด์ได้ด้วยถ้าเราอยากเอาทีวีซัมซุงก็เลือกได้นะคะทีวี แอล จี ก็ได้คือซอสสินค้าตามชื่อชื่อแบรนด์ได้เลยนะคะ
อืม
อือฮึ
อันนี้เป็นเป็น cat เป็น category นะคะ เราสามารถเลือกตาม cat ได้ด้วยนะคะ แล้วก็อยากเลือกตาม Merchant ก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้เราก็จะโชว์ recommend merchant มาให้นะคะว่ามี merchant อะไรบ้าง สมมติเราอยากแค่เอาของ Power Buy ที วี ของ Power Buy นะคะ
ครับ
เราก็สามารถกดซอสตรงนี้ได้เลยค่ะ
ครับ อื
แล้วก็เลือกมาเลยนะคะว่าเออเนี่ย
ม
Power Buy มันเป็นโมเดลคลิกนะ คลิกละสองบาท โอ้อันนี้ไม่ใครใครคลิกก็ไปก็ได้ละสองบาท ถ้าถ้าเกิดการซื้อขายนะคะ
อืม
อันนี้เราก็ดูว่าโอเคเราจะเอายี่ห้ออะไร เอารุ่นอะไรเสร็จแล้วก็กด get link ได้เลยค่ะ แล้วก็ทำแบบวิธีเดิมเลยค่ะ เลือกช่องทางนะคะ แล้วก็กด get กด
อือฮึ
generate ค่ะ แล้วก็เอาลิงก์นั้นไปโปรโมทได้เลยอันนี้ก็จะง่ายๆมาก
ครับ อืมอืม
หรือว่าจะใช้วิธีการ copy ยู อาร์ แอล มาวางก็ได้เหมือนกัน อันนั้นก็จะง่ายเลยว่าเราจะเจาะจงว่าจะเอาเฉพาะแบรนด์นี้ ร้านค้านี้นะ
อืม
อันนั้นก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งค่ะ
อืม อืม ๆ โอเค เพราะฉะนั้นคือ คือจำนวนสินค้าเนี่ยไม่ได้เอามาโชว์ทั้งหมดแหละ
ใช่ใช่ไม่ได้เอามาทั้งหมด
แต่เพียงแต่ว่าคุณอยากได้อะไร คุณลองไปค้นหาดูก่อน แล้วเดี๋ยวจะนำเสนอขึ้นมาให้เรา
อืม
แล้วเราก็เลือกไปแชร์ เลือกจะไปทำการตลาดช่องทางไหนก็ว่ากันไป ถูกต้องเนาะ
อืมใช่ใช่ค่ะ
อืม
ถูกต้องค่ะ ค่ะ ก็พาไปดูเมนูต่อไปนะคะ พี่ที่บอกไปว่าถ้าเป็น
ครับ
partner สายที่ทำเว็บไซต์นะคะ <coughs> สามารถมา generate ตัว widget ตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็คือสามารถวาง อ่า นี่มีเถ้าแก่ใหม่ด้วยนะคะ
ครับ
ก็กดเข้าไป อ่ะ สมมติว่า อ่า พี่เกียรติจะ generate widget นะคะ ก็คือสามารถวาง ยู อาร์ แอล widget ยู อาร์ แอล เว็บไซต์ที่เราจะเอาไปโปรโมทนะคะ แล้วก็กด generate ได้เลยนะคะ
อือฮึ
มันก็จะขึ้น script code เอาไว้นะคะ ก็สามารถเอาไปแปะหลังบ้านเว็บไซต์ได้เลยนะคะ มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ ก็
อืม
รูปแบบก็จะเป็นแบบ เอ่อ แล้วแต่ร้านร้านค้าที่โชว์เลยนะคะ ว่าจะเป็น ซี พี ซี หรือ Commission นะคะ รูปแบบเดียวกันกับ Affiliate เลยค่ะ เพียงแต่ว่าโชว์ในหน้าตาแบบ
ครับ
widget เท่านั้นเอง
อืม ๆ ๆ โอเคโอเคครับ
ค่ะ ค่ะ